อยนะคะกองสันบางคนบอกว่ากองสันนี่ไม่แต่เนี่ย
มีแต่ตุ๊ดมีแต่ผู้หญิงไม่จริงเลยค่ะ
โอ้ ไม่จริงนะคะเบื้องหลังของเราเนี่ยมือกอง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 อะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมีมือ
ค่ะ
ผู้ชายก็มี
กองด้วย ผู้ชายทั้งนั้นเลยนะเธอ
ผู้ชาย
นะคะ
แล้ววันนี้พวกเขานะคะ1 ปี 1 ครั้งมาทำการแสดงให้เราดูบนเวทีนี้ค่ะ
ใช่แล้ว
เราจะมาพบความฟินความฉ่ำหน้าเวทีกับพวกเขานะคะ
นะคะ
ค่ะ
ในโชว์ชุดที่มีชื่อว่า
I'm your man ไง
แม่
นะคะ I'm your man ค่
I'm Your Man ค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ะ โอเมอร์
เอ๊ บอยแบนด์
ปรบมือต้อนรับผู้ชายกองสันหน่อยเร็ว
น่ารักอ่ะ
เป็นชายแท้ๆนะคะ
ใครแต่งหน้าให้น้องๆอ่ะ หน้าตีมเหล็กทุกคนเลยหน้าเหมือนเหล็กอะหน้าสีเหมือนเหล็กอะค่ะ
คนนี้ใครคนนี้ใคร
ปอยฝ้ายป่ะฮะ ไม่ใช่หรอ
<laughs>
เกาหลีดั้งเดิมเลยนะคะน้องคนนี้
ดั้งเดิมค่ะคือดั้งยังไม่ทำมานะคะ นิชคุณคนนี้นิชคุณ
นิชานิชา
ดูท่าดูท่า ดูท่าด้วย แต่คนนี้หน้าเหมือนปอยฝ้ายจริงอะฮะ ดูไหม
その身は任せてよ願いを込めて For you Baby I'm your man 大丈夫思いに終わりはないよ世界中で The only love あなたを守るよ
พอแล้วพอแล้ว
จะอ้วก
รอสิคะ
รอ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 
เป็นชายในฝันของใครหลายๆคนนะคะ
มีจิกหางตาสุดท้าย
ผู้ชายกองสารให้ทำอะไรก็ได้
จะมากว่าเราก็มีผู้ชาย
แล้วเนี่ยขึ้นไปปุ๊บเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุด